ฉันทสูตร ผู้เจริญสติปัฏฐาน 4 ชื่อว่าทำให้แจ้งอมตะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐาน 4 เหล่านี้ สติปัฏฐาน 4 เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ย่อมละความพอใจในกายนั้นได้ เพราะละความพอใจได้ จึงเป็นอันชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งอมตะ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ ย่อมละความพอใจในเวทนานั้นได้ เพราะละความพอใจได้ จึงเป็นอันชื่อว่ากระทำให้แจ้งซึ่งอมตะ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมละความพอใจในจิตนั้นได้ เพราะละความพอใจได้ จึงได้ชื่อว่ากระทำให้แจ้งซึ่งอมตะ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ ย่อมละความพอใจในธรรมนั้นได้ เพราะละความพอใจได้ จึงอันชื่อว่ากระทำให้แจ้งซึ่งอมตะนะคะ จากฉันทสูตร ที่ 7 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะเล่าต่ออีกนิดหนึ่งว่า การที่เราเจริญสติปัฏฐาน 4 นั้นนะคะ ถ้าเรา อ่านหรือศึกษาจนจบเราจะเห็นว่าพระพุทธองค์ท่านได้ตรัสไว้ในเรื่องของการ ทำสมาธิจนถึงขั้น ฌาน 4 ก็คือเริ่มตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานนะคะ ทำจนถึงฌาน 4 เพราะนั้นเมื่อทำจนถึงฌาน 4 ด้วยพลังของสมาธินั้นนะคะ คือถึงฌาน 4 นี่เป็นฌานที่เรียกว่ารูปฌานนะคะ เมื่อทำถึงรูปฌานหรือฌาน 4 นั้น ก็หันไปพิจารณาในเรื่องของ หรือที่เราเรียกว่าวิปัสสนานะคะ ก็คือหันมาทำให้แจ้งในวิปัสสนานะคะ แต่อาศัยเขาเรียกว่าอาศัยพลังสมาธิหรืออาศัยกำลังของฌานในการที่จะพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็น ให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงนะคะ ด้วยพลังของฌาน อย่างเช่นถ้าเราพิจารณาในหัวข้อของธรรมนะคะ คืออย่างเรื่องของกายเวทนา ในเรื่องของจิตหรือของธรรมนะคะ ก็อาจจะมองว่าอาจจะ ทำได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องอาศัยพลังสมาธิอยู่ดีนะคะ พอมาในเรื่องของพิจารณาเห็นธรรมนะคะ การพิจารณาเห็นธรรมนี้ก็คือ ธรรมเนี่ยถ้าเรามองก็คือเป็นในเรื่องของ เรียกว่าเป็นเรื่องของนามธรรมนะคะ ก็คือธรรมที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสไว้ก็คือเป็นเรื่องของอริยสัจสี่นั่นก็คือการพิจารณาในเรื่องของทุกข์ ทุกข์นั้นทุกข์เกิดจากที่ใด ทุกข์ก็เกิดจาก การเกิดการแก่การเจ็บและการตายนะคะ เพราะการเกิดการแก่การเจ็บและการตายนั้นก็คือทำให้เกิดทุกข์ แต่เมื่อพระองค์ให้พิจารณาในเรื่องของ กายนั้นหรือรูปนั้นเป็นในเรื่องของ ขันธ์ห้านะคะ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ และเป็นธาตุสี่นะคะ ก็คือในที่สุดก็คือไม่มีอะไรเหลือนะคะ นี่ก็คือเป็นลักษณะตัวอย่างว่าการพิจารณาธรรมของพระองค์ที่ตรัสไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรนั่นเองนะคะ เมื่อเกิดด้วยพลังของธรรมแล้ว เมื่อเห็นทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นเห็นทุกอย่างว่าเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังนะคะ ไม่เขาเรียกว่า อนิจจังก็คือความไม่เที่ยงนะคะ ก็คือเป็นทุกข์ แล้วก็ความเป็นอนัตตา ก็คือความไม่ใช่ตัวตน ดังนั้นเมื่อเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้นะคะ ก็คือพิจารณาปุ๊บก็คือด้วยพลังของฌาน แล้วก็จะสามารถเห็นว่า เห็นทุกอย่าง มองกายนี้ก็กลายเป็นว่าเหมือน ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ ตั้งแต่เล็กจนตั้งแต่เริ่มคลานจนถึงตั้งแต่ตายไปแล้วก็ไปเผาเป็นขี้เถ้าก็คือคืนสู่ธาตุทั้งสี่เป็นดินน้ำไฟลมลักษณะนี้นะคะ พอเห็นก็จะเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ เกิดความเบื่อหน่ายก็จะสิ้นกำหนัด สิ้นกำหนัดก็ทำให้ จิตหลุดพ้น จิตหลุดพ้นก็คือเข้าสู่วิมุตตินั่นเองนะคะ ผู้ที่ศึกษาก็คืออย่างที่ พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสไว้ว่า คือการปฏิบัติเนี่ยก็ถ้าเป็นรุ่นเราเนี่ยก็เราก็จะต้องศึกษาบ้างนะคะ หรือศึกษา ในสิ่งต่างๆนะคะ ก็คือต้องมีความรู้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างไร ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าก็จะมีความสงสัยนั่นเองนะคะ แต่ผู้ที่ อาจจะบอกว่าถ้าเราไม่ศึกษาได้ไหม ถ้าไม่ศึกษาถ้าเรามุ่งที่อย่างน้อยเราก็ต้องรู้จักอริยมรรคมีองค์8ก็คือเจริญศีลสมาธิปัญญา ถ้าได้ครบแล้วก็หมั่นที่จะทำจะเจริญให้มาก ก็คือทำให้แจ้งนะคะ ก็คือเจริญให้มากในการทำสมาธิ ก็อาจจะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ โดยที่อาจจะไม่ได้ศึกษา เพราะในสมัยพุทธกาลก็มีหลายคนที่เมื่อฟังพระพุทธองค์แล้วอาจจะไม่กี่ประโยคก็สามารถที่สู่วิมุตติหลุดพ้นได้นั่นเองนะคะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าบุญวาสนาบารมีที่อาจจะมีในชาติก่อนๆมาด้วยนั่นเองนะคะ สาธุขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมค่ะ